มันจะมีอยู่ตอนหนึ่งในการ์ตูน Adventure Time ที่มันกลายเป็นหนังซอมบี้เลยล่ะครับ โดยตอนนี้มีชื่อว่า From Bad to Worse โดยเรื่องมันก็เริ่มมาจากเจ้าซินนิมอนบันที่เกิดหิว แล้วกินชิ้นส่วนของซอมบี้ที่เจ้าหญิงบับเบิลกัมกำลังทดลองอยู่ ทำให้เขากลายร่างแล้วไปแพร่เชื้อใส่เหล่าชาวเมือง แต่ข่าวดีก็คือเจ้าหญิงบับเบิลกัมยังมีสูตรทำยาแก้อยู่ แต่ยังไม่ทันที่เธอจะได้พูดอะไรต่อไป เธอก็โดนซอมบี้ลากไปเคี้ยวซะแล้ว แต่เธอก็ได้บอกก่อนที่เธอจะกลายเป็นซอมบี้ว่า ปล่อยให้ไซแอนจัดการเอง ทำให้คนที่เหลือจึงรีบจัดการลงมือทำทันที แม้พวกเขาจะไม่เข้าใจสูตรเลยก็ตาม แต่แทนที่ยาจะได้ผล แต่มันกลับทำให้เลวร้ายมากกว่าเดิม ทำให้ทุกคนกลายร่างเป็นซอมบี้กันหมด เหลือแต่เพียงฟินและหนูของเจ้าหญิง พร้อมอุปกรณ์ในการทำการทดลองเท่านั้น ระหว่างที่ฟินกำลังสิ้นหวังสุดขีด แต่เขาก็เหลือบไปเห็นชื่อที่เขียนไว้บนตู้ของหนู เขียนไว้ว่าไซแอน จึงทำให้ฟินรู้ทันทีว่าไซแอนที่เจ้าหญิงพูดถึง มันคือเจ้าหนูตัวนี้นี่เอง จึงสามารถทำยาแก้ได้สำเร็จ แต่ด้วยความที่ซอมบี้มันมีจำนวนมากเกินไป ฟินจึงตัดสินใจเอายาราดตัวเอง เพื่อที่จะให้ซอมบี้มากินตัวเขา จึงทำให้เขาก็ช่วยทุกคนได้สำเร็จ ถ้าทุกคนอยากฟังเรื่องราวหลอนๆในการ์ตูนแบบนี้อีก ก็อย่าลืมกดติดตามช่องของผมไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดตอนต่อไป